คุณกำลังมองหาโอกาสในการลงทุนที่จะทำให้ธุรกิจของคุณเติบโตอย่างรวดเร็วและมีกำไรอยู่หรือเปล่าคะ มุกดาหารคือคำตอบ เพราะนี่คือจังหวัดที่ได้รับการประกาศให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ ที่จะทำให้คุณได้รับสิทธิประโยชน์มากมาย ที่คุณไม่ควรพลาดค่ะทำไมต้องลงทุนที่จังหวัดมุกดาหาร เพราะจังหวัดมุกดาหารเป็นเพียงหนึ่งในไม่กี่พื้นที่ที่ทางรัฐบาลค่ะ เขาจัดให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ ซึ่งนักลงทุนค่ะจะได้รับสิทธิประโยชน์ในการยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลสูงสุดถึง 8 ปีค่ะ พร้อมการลดหย่อนภาษีที่ดิน ซึ่งตรงนี้ค่ะจะช่วยทำให้คุณประหยัดต้นทุนแล้วทำให้ธุรกิจของคุณมีกำไรมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ นักลงทุนที่เข้ามาลงทุนที่จังหวัดมุกดาหารค่ะ ยังได้รับการสนับสนุนจากศูนย์ One Stop Service ที่ช่วยทำให้คุณสามารถขออนุญาตในการประกอบธุรกิจ ตลอดจนขนส่งสินค้าผ่านแดนได้อย่างง่ายดายและรวดเร็วค่ะ นอกจากนี้ค่ะ คุณยังได้รับสิทธิประโยชน์จากเส้นทาง R9 East West Economic Corridor ที่จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งตรงนี้ค่ะเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ค่ะ เชื่อมจากจังหวัดมุกดาหารนะคะ ไปลาว เวียดนาม แล้วก็จีนค่ะ นี่คือโอกาสที่ทำให้คุณสามารถเข้าสู่ตลาดเอเชียได้โดยตรง และทำให้คุณช่วยประหยัดเวลาในการขนส่งได้ถึง 30-40% ตรงนี้ค่ะจะช่วยทำให้คุณประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่าย แล้วก็เพิ่มโอกาสในการที่จะทำให้คุณมีความได้เปรียบในเรื่องของการแข่งขันด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะ คุณยังได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีและการสนับสนุนจากทางภาครัฐค่ะ โดยนักลงทุนที่ใช้เส้นทางผ่านจังหวัดมุกดาหารนะคะ จะได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษี เช่น ได้รับการยกเว้นภาษีนำเข้าสำหรับเครื่องจักรและวัตถุดิบค่ะ ซึ่งตรงนี้ค่ะจะช่วยลดต้นทุนในการผลิตของคุณค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณยังสามารถใช้สิทธิประโยชน์ของข้อตกลงการค้าเสรี FTA นะคะ ที่ลดภาษีการนำเข้าสินค้าระหว่างประเทศไทย ลาว เวียดนาม และจีนค่ะ การซื้อที่ดินในจังหวัดมุกดาหารนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่การซื้อสินทรัพย์เท่านั้นนะคะ แต่นี่คือโอกาสในการเปิดประตูสู่ตลาดใหม่ๆ เพื่อทำให้ธุรกิจของคุณค่ะ เพิ่มยอดขาย และสร้างผลตอบแทนที่มั่นคงในระยะยาวค่ะ หากคุณสนใจในที่ดินที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ นี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดค่ะ เพราะว่าเจ้าของทรัพย์หลายคนนะคะ ยังได้รับผลกระทบจากโควิดทำให้ขายทรัพย์ในราคาถูกมากกว่าช่วงเวลาเศรษฐกิจปกติค่ะ ดังนั้นนะคะ หากคุณต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือต้องการคำปรึกษาสามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ อย่ารอช้านะคะ เพราะว่าโอกาสดีๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆค่ะ สวัสดีค่ะ